สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งมาถึงเดือนเมษาแล้วนะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัวคนลัคนาราศีพฤษภจะย้ายออกจากภพวินาศครับและดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามใน YouTube Line Today แล้วก็ TikTok ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มมีหลายช่องทางและเรามาไปกันทีละเรื่องนะครับเราไปกันด้านจิตใจกันก่อนครับดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์ครับตอนนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นท่านจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเป็นอย่างมากหลายท่านอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานหนีกลับบ้านอะไรลักษณะนั้นหรือบางคนก็มีการตัดสินใจนะครับย้ายงานแล้วก็เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลๆในช่วงดังกล่าวครับและด้วยความที่ดาวมันอยู่ภพวินาศเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะมีสังหรณ์แปลกๆมีฝันแปลกๆอะไรสักนิดนึงครับหลังจากนั้นวันที่ 8 เมษายนดาวประจำตัวครับย้ายราศีดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้พอดาวศุกร์ย้ายราศีท่านก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับชีวิตเริ่มแฮปปี้ขึ้นเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ได้สนใจใครรอบข้างเวลาตัดสินใจก็ตัดสินใจโดยใช้ตัวเองแต่ด้วยความที่พอมันไปทับกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์มองว่าท่านจะมีความคิดประหลาดประหลาดความคิดแปลกๆมีไอเดียประหลาดประหลาดมีไอเดียแปลกๆไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านมีทั้งไอเดียที่ดีเอาไปใช้ประโยชน์ได้และไอเดียที่ไม่ดีไม่สามารถเอาไปใช้ได้ยังไงถ้าจะทำอะไรก็อย่าให้เดือดร้อนคนรอบข้างแล้วกันนะครับส่วน ด้านจิตใจนะครับหลังจากวันที่ 26 ไปดาวประจำตัวจะเสวยตรียางเสาช่วงนั้นท่านจะหงุดหงิดง่ายโมโหร้ายนะครับไม่ควรจะตัดสินใจอะไรต่างๆหลังจากวันที่ 26 ไปแล้วนะครับและดาวศุกร์เองนะครับหลังจากนี้ก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภขอโทษในราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมครับเพราะฉะนั้นดูแล้วท่านจะเครียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆแค่ประมาณ8วันครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่8เมษายนเท่านั้นเองครับและนะครับหลังจากนั้นก็ดูชิลๆดูสบายๆดูเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองอะไรลักษณะนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันบ้างครับดาวการเงินดาวรายได้นะครับเป็นดาวพุธครับในช่วงนี้นะครับดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศแต่เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวอังคารเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคนที่จะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันมีเกณฑ์จะมีเงินแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆมีราชรถมาเกยมีบุญหล่นทับเนี่ยก็จะเป็นคนลัคนาราศีพฤษภนี่แหละพี่กระทิงของอาจารย์ยักษ์เพราะ1 ดาววินาศนะครับเป็นดาวไม่คาดฝันพอดาววินาศเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับคนลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเกณฑ์ถูกหวยนั่นเองครับและนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์ก็ทับกับดาวพุธอยู่เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะคนลัคนาราศีพฤษภก็จะมีความขยันในการหาเงินหาทองแล้วก็มีรายได้เข้ามาหลายๆทางมีความขยันด้วยมีความเฮงด้วยแต่ไอ้ตรงนี้อาจจะทำให้เครียดอาจจะทำให้วิตกกังวลเพราะดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศครับส่วนการขายของอาจารย์ว่าช่วงนี้ไม่ควรจะขายแบบเขาเรียกอะไรขายแบบตรงๆไปตรงมาอาจจะต้องมีการลดมีการแลกมีโปรโมชั่นเพื่อให้การขายนั้นมันง่ายขึ้นการตัดสินใจซื้อมันง่ายขึ้นอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่8ดาวศุกร์ย้ายราศีดาวพุธกับดาวอังคารก็ยังเสวยฤกษ์ดีอยู่ครับ แต่เนื่องจากดาวพุธนั้นเสวยทลิตโทฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้รายได้เข้ามาเท่าไหร่อาจารย์ว่าใช้หมดใช้ไม่เหลือนะครับแนะนำว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเมษาเนี่ยอย่าซื้อของมีราคาจะได้ของแพงหรือบางทีซื้อเสร็จแล้วอีกเดือนนึงมันลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นวันที่14ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อย่างเช่นท่านอยู่สาขาเล็กอาจจะได้ย้ายขึ้นไปอยู่สาขาใหญ่อะไรลักษณะนั้นนะครับและตัวดาวพุธเองในวันที่15เมษายนดาวพุธจะเริ่มโคจรถอยหลังและมันยังมีข้อดีอยู่นิดนึงนะครับก็คืออังคารกับพุธนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนอาจารย์ว่าเงินนั้นยังพอหาได้แต่ได้น้อยได้ช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ได้มาหมดไปนะครับแต่มันก็ยังมีมุมดีอย่างน้อยก็ยังมีเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายกันด้วยความที่มันเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวพุธถอยหลังแล้วท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันหรือลาออกอะไรลักษณะนั้นเลยนะครับเพราะนั้นใครที่มีเกณฑ์อยากได้บ้านอยากได้รถนะครับอยากซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงนี้อาจารย์ว่ารอให้ดาวพุธกลับมาเดินก่อนดีกว่าเพราะดาวพุธที่ถอยหลังนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีมากๆเลยซื้อของในช่วงนี้นอกจากได้ของแพงแล้วก็จะได้ของมีตำหนินะครับบอกเป็นกำลังใจนิดนึงครับว่าดาวพุธนั้นถอยหลังแล้วจะกลับมาเดินในช่วงวันที่6 พฤษภาคมเท่ากับในเดือนนี้นะครับใครที่มีเงินเก็บที่อาจารย์บอกล่วงหน้าไปนะครับก็เอาเงินเก็บมาใช้ได้ครับแล้วก็การเงินจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะดีมากๆดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนหลังจากวันที่6พฤษภาคมเท่ากับเดือนนี้พี่กระทิงของอาจารย์นั้นกระเป๋าฉีกครับถามว่าดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามานั้นมันจะช่วยอะไรได้ไหมดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวมรณะแล้วก็เป็นดาวลาภะพอเข้าไปอยู่ในภพวินาศและดาวพุธถอยหลังนะครับท่านก็จะมีเกณฑ์หาเงินได้สะดวกมากขึ้น นะครับแต่ด้วยความที่ดาวพุธถอยหลังเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์เสียของรักนะครับมีเกณฑ์ทรัพย์สินสูญหายเสียหายถูกขโมยหรือลืมไว้แล้วก็หาไม่เจออะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้พฤหัสที่มันอยู่ตรงนี้มันจะช่วยนะครับดาวการเงินของท่านหลังจากที่ดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับมีของก็ใช้ของอย่าใช้ของแพงมากหรืออย่าเอาของมีค่ามีราคาออกจากบ้านในช่วงนี้แล้วกันอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับก็ฝากกดติดตามใน YouTube TikTok แล้วก็ Line Today ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสครับจะย้ายราศีและดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในภพลาภะตอนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะเลยนะครับถามว่าด้านสุขภาพต้องระวังอะไรต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับเพราะดาวพฤหัสนั้นไปทับกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินและอาจารย์ไม่แนะนำนะครับเมษานี้ใครจะไปเที่ยวนะทางน้ำเช่นนั่งเรือทะเล นะครับไม่แนะนำนะครับเพราะดาวพฤหัสตอนนี้นะครับอยู่ในราศีมีนราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำให้ไปเที่ยวที่อื่นหรืออย่าทำกิจกรรมอะไรที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหรือถ้าขับรถไปอาจจะเจอฝนหลงฤดูนะครับอาจจะทำให้ท่านนะครับรถเฉี่ยวรถชนหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะนั้นถ้าเจอฝนนะครับให้แวะปั๊มน้ำมันแวะคาเฟ่ถ่ายรูปอะไรก่อนแล้วค่อยเดินทางหรือว่าก็ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับดาว อาทิตย์นะครับก็จะย้ายราศีแสดงว่าปัญหาเกี่ยวกับด้านนะครับอุบัติเหตุนั้นก็เบาลงครับดาวพฤหัสเองนะครับอยู่ในราศีมีนมาถึง1ปีแล้วก็กำลังจะย้ายราศีในวันที่19พอวันที่19ไปนะครับปรากฏว่าพฤหัสย้ายราศีแล้วก็เป็นคาดประจำราศีคาดแปลว่าเกิดขึ้นแน่นอนแสดงว่าจะเกิดทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับด้วยความที่มันเข้าไปอยู่ในภพวินาศและดาวพุธถอยหลังอาจารย์ว่ามันจะทำให้ทรัพย์สินของรักของท่านนะครับหรือสัตว์เลี้ยงของท่านเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายทรัพย์สินสูญหายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ว่าเรื่องสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงให้เป็นห่วงทรัพย์สินนะครับและดาวนั้นมันย้ายเข้าไปเจอกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้มันอาจจะทำให้ท่านนะครับมีปัญหาเรื่องการงานเช่นลาออกจากงานโดยที่ยังไม่มีงานอยู่เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงเช่นบริษัทมีนโยบายลดพนักงานท่านไม่โดนปลดแต่โดนลดเงินเดือนแล้วท่านก็อาจจะน้อยใจลาออกอะไรเงี้ยก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้หน่อยเพราะนั้นอาจารย์มองว่าด้านสุขภาพในช่วงวันที่1จนถึงวันที่19ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำหลังจากวันที่19เป็นต้นไประวังทรัพย์สินแล้วก็ระวังเรื่องศีรษะ เรามาดูเรื่องการงานกันต่อเลยนะครับแต่ก่อนจะไปการอาจารย์มีข่าวสำคัญนิดนึงครับใครอยากจะทำบุญส่งดาวพฤหัสย้ายราศีครับในวันที่ 29 เมษายนนี้วัดหนองแปนนะครับมีการสร้างศาลาการเปรียญสามารถโอนบัญชีเข้าไปที่วัดได้โดยตรงเลยนะครับที่ธนาคารออมสินครับเลขที่บัญชี 020159168127 นะครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากครับถือว่าได้ทั้งวิหารทานแล้วก็ธรรมทานด้วยครับอ่ะเรามาดูเรื่องการงานกันต่อครับดาวการงานเป็นดาวราหูปรากฏว่าดาวราหูอยู่ในภพวินาศนะครับการที่ดาวราหูอยู่แบบนี้นะครับมันจะมีครึ่งหนึ่งครับก็คือโดนย้ายตำแหน่ง นะครับอีกครึ่งหนึ่งคือย้ายงานเลยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือย้ายงานด้วยย้ายประเทศด้วยคือไปทำงานต่างถิ่นต่างชาติต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นแต่การงานในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับทั้งเจ้าของธุรกิจทั้งพนักงานเงินเดือนอะไรเงี้ยถ้าย้ายงานในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ดีครับเพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินไม่ได้เอื้ออำนวยกับท่านเท่าไหร่ครับถ้าใครตกงานหรือต้องการย้ายงานจริงๆไม่ไหวแล้วที่เก่าอยากจะไปที่ใหม่มีในวันดีๆที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนเรื่องงานได้แค่2วันครับคือวันที่1เมษากับวันที่2เมษาเท่านั้นเองนะครับเลยไปกว่านั้นนะครับดาวพุธนั้นจะ เสวยฤกษ์ที่ไม่ดีทำให้นะครับดาวพุธก็เสียนะครับดาวราหูก็เสียเท่ากับว่างานเนี่ยอาจจะโดนใช้งานหนักขึ้นรายได้ก็ไม่ได้ตามเป้าต่อรองแล้วเสียเปรียบอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ด้วยความที่ดาวประจำตัวของท่านมันอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นการที่จะโดนไล่ออกจากงานนั้นอาจารย์ว่าไม่มีแต่จะมีการโดนบีบออกจากงานหรือท่านทนกับแรงกดดันในที่ทำงานไม่ไหวและลาออกในที่สุดนะครับเพราะว่าดาวใจท่านก็เป็นนะครับเป็นประแถมไปอยู่ในภพวินาศเพราะนั้นนะครับแนะนำครับในเดือนนี้ใครมีงานอยู่เกาะไว้ให้แน่นห้ามย้ายงานห้ามเปลี่ยนงานหรือเปิดธุรกิจเปิดกิจการอะไรต่างๆในช่วงเดือนนี้ไม่ดีเลยเพราะในเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้หลักแล้วก็ดาวรายได้เสริมนั้นเสียทั้งเดือนเลยนะครับและในช่วงวันที่8เมษายน ดาวศุกร์นั้นย้ายราศีนะครับด้านจิตใจดีขึ้นนะครับแต่ด้านการงานนั้นดาวพุธนั้นโคจรไม่ดีแล้วอาจจะทำงานแล้วสบายใจแต่ รายได้ไม่ได้ได้อย่างที่หวังหรือมันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเช่นท่านอาจจะได้เงินเดือนเยอะกว่าที่เก่าแต่หักค่าจอดรถหักค่าทางด่วนแล้วไปไปมาๆอะไรครับได้น้อยกว่าที่เดิมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็พยายามควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีครับหลังจากนั้นวันที่ 14 เมษายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาทำเอฟเฟกต์กับด้านการงานเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะมีเกณฑ์ถ้าใครเป็นพนักงานอยู่มีเกณฑ์ได้ย้ายสาขามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นแต่มีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเดิมครับเพราะดาวพุธมันเสียแต่เนื่องจากดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดแสดงว่าท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นแม้ว่าท่านจะอยากขึ้นไม่อยากขึ้นก็จะโดนเขาเอาให้ขึ้นและการเป็นย้ายตรงนี้ไม่ได้ใช่ว่าเลื่อนตำแหน่งแล้วอยู่ที่เดิมอาจารย์มองว่าเป็นการเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ย้ายสาขาด้วยนะครับส่วนงานที่ จะทำถ้าใครตกงานอยู่ก็ยังมีงานด้านการสอนการศึกษาอสังหาริมทรัพย์หรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฝากให้ครับแต่ด้วยความที่พอผู้หลักผู้ใหญ่ฝากให้แบบนี้ท่านจะได้งานก็คือไม่ตกงานครับแต่รายได้ก็เกรงใจเขาก็จะไม่ได้อย่างที่ต้องการเช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นวันที่15 เมษายนดาวพุธโคจรถอยหลังและดาวพฤหัสครับย้ายราศีเข้ามาในช่วงวันที่ 19 ดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะแล้วก็เป็นดาวลาภะด้วยเพราะนั้นมันก็จะมีงานเกี่ยวกับด้านการซ่อมบำรุงการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานด้านสุขภาพหรืองานประกันงานความตายงานอสังหาริมทรัพย์เข้ามาท่านก็จะสามารถทำได้ครับพฤหัสตรงนี้ย้ายมาแล้วก็ให้คุณในเดือนเมษาเดือนหนึ่งแต่ว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้นั้นมันไม่ดีเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์อะไรครับมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันอย่างที่อาจารย์บอกแต่เรื่องงานนั้นอาจารย์ดูแล้วเนี่ยพฤหัสเจอราหูที่ไรนะครับมันจะกลายเป็นคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีทำให้เลือกงานผิดหรือนะครับตัดสินใจย้ายงานเปลี่ยนงานแล้วไปแล้วไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนกับมีอะไรทำไปอย่าได้เริ่มทำอะไรใหม่อาจารย์ว่าดีที่สุดนะครับและก็การรับลูกน้องอาจารย์ว่าในเดือนนี้ยังไม่ควรรับใครเข้ามานะครับเพราะดาวพุธที่ถอยหลังนอกจากเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวลูกน้องนะครับแสดงว่าท่านก็จะมีปัญหาสำหรับพวก SME เจ้าของธุรกิจจะมีปัญหาคือลูกน้องลาออกลูกน้องสร้างความเสียหายให้ นะครับหรือลูกน้องเราจ้างมาเกินเงินเดือนเช่นจ้างมาเป็นเซลล์เขารับค่าคอมค่าเงินเดือนแพงมากแต่ผลงานไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะรับใครเข้ามาอยากให้เขาทดลองงานสัก3เดือน6เดือนก่อนที่จะบรรจุนะครับเพราะว่าดูแล้วลูกน้องนั้นผลงานไม่ดีอย่างที่โม้อย่างที่คุยไว้ครับและกว่าดาวพุธจะกลับมาเดินต้องรอถึงวันที่6พฤษภาคมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากงานย้ายงานลงทุนนู่นนี่นั่นอาจารย์แนะนำให้รอ ในช่วง 6 พฤษภาคมจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนแล้วก็งานครับเพราะนั้นเมษาอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งหามีอะไรทำไปก่อนนะแล้วก็ถ้าโดนลดขั้นลดเงินเดือนก็อย่าเพิ่งน้อยใจลาออกครับช่วงนี้เป็นช่วงไม่ดีสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันบ้างนะครับก็ใครสนใจอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์ยักษ์สอนเองมีทั้งสอนสดที่บ้านแล้วก็สอนออนไลน์นะครับสามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามคุณอ้อมได้เลยครับมาดูด้านความรักกันปรากฏว่าดาวความรักเป็นดาวอังคารในเดือนนี้ทั้งเดือนอังคารและพุธนั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะรับใครเข้ามาไม่ว่าช่วงไหนของเดือนนี้จะเป็นอะไรที่คบทนคบยาวคบนานเลิกยากเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเลิกกันยากท่านก็จะต้องคัดกรองให้ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับในช่วงแรกปรากฏว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นรักในครั้งนี้ท่านจะเป็นฝ่ายหึงหวงวิตกกังวลตามก็ล้อก็ติดเพราะฉะนั้นในช่วงแรกจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่8นั้นท่านจะเป็นแบบว่าขี้หึงวิตกกังวลขี้ระแวงครับหลังจากนั้น ดาวศุกร์ก็จะย้ายทำให้ท่านเป็นความมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นหรือถ้าใครมาจีบพวกนี้ท่านก็จะแสดงความเป็นตัวตนของท่านให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการเกิดเรื่องความรักกันท่านก็จะมีความแฮปปี้นิดนึงคือท่านไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องฝืนตัวเองอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ดาวอังคารในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่22 เมษายนนั้นเสวยเทวีฤกษ์พอเสวยเทวีฤกษ์แสดงว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนรักจริงรักเดียวใจเดียวมีท่านคนเดียวแต่กลายเป็นว่าช่วงนี้ท่านจะเจ้าชู้ครับจะมีคนมาให้ท่านเลือกมากกว่า1คนเรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพุธมันเสียเพราะฉะนั้นถ้าคบกันในช่วงนี้ถ้าอยากจะจีบให้ติดท่านอาจจะต้องใช้นะครับเรื่องเสียตังค์เป็นวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสก็คือซื้อของให้เขาเลยหมดเรื่องหมดราวเช่นพาไปกินข้าวพาไปดูหนังซื้อของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆให้ก็จะทำให้เขานั้นรักท่านมากกว่าเดิมด้วยนะครับและหลังจากนั้น นะครับดาวพุธก็จะเริ่มโคจรถอยหลังนะครับในช่วงวันที่15นะครับในช่วงวันที่15เมษายนคนที่เข้ามาจะเป็นคนในลักษณะเจอแบบไม่คาดคิดเจอแบบไม่คาดฝันอาจจะเจอจากการไปเที่ยวต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือไปเจอในที่ทำงานใหม่อะไรลักษณะนั้นก็ได้ครับและในช่วงวันที่พุธถอยหลังแล้วความรักของท่านจะเป็นอะไรที่ไม่เลิกแต่เป็นอะไรที่ดำเนินไปได้อย่างช้า เช่นปกติคุยกัน 6 เดือนไม่เกิน 6 เดือนจะเป็นแฟน แต่ช่วงนี้ถ้าจีบใครอาจารย์ว่ามีอย่างต่ำ 3-4 เดือนเป็นต้นไปกว่าจะได้คุยกันดีๆ กว่าจะได้คบกันอะไรลักษณะนั้นครับ และในช่วงที่ 19 ดาวพฤหัสนั้นย้ายราศีนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะเป็นช่วงที่การเงินดีขึ้นเล็กน้อย ความรักดีขึ้นเล็กน้อยครับ เพราะพฤหัสย้ายมามันก็ส่งผลให้คนที่เข้ามาเป็นคนที่น่ารักนะครับ เข้าใจอะไรได้ง่าย เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี แต่คนที่น่ารักเข้าใจอะไรได้ง่าย มันก็มากับความเจ้าชู้ คือจะมีคนมาจีบเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็จะมีศัตรูเป็นแสนในช่วงนี้ครับ และด้วยความที่ดาวพุธถอยหลังด้วย เขาก็จะเป็นคนแบบขาดความมั่นใจเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวบางวันนั้นก็รักท่านน่าดู บางวันก็ไม่รักท่านเลยอะไรลักษณะนั้นก็จะต้องดูกันนิดนึงนะครับ เพราะดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังแล้วนั่นเอง และดูตามนี้ถ้าอยากจะให้เป็นแฟนหรือสำเร็จกันโดยไวนะครับ ก็รอดาวพุธย้ายสักนิดนึงครับ และช่วงหลังจากวันที่ 22 เมษาไป ดาวพฤหัสนะครับ เสวยตรียางเสาครับ คนที่เข้ามาจะเป็นพวกเจ้าชู้ การพนันยาเสพติด หรือไม่ก็ใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นนาจารย์ก็จะไม่แนะนำให้มีความรับไม่มีความรักนะครับ ไม่รับใครเข้ามาหลังจากวันที่ 22 เมษาหรือไม่ตกลงเป็นแฟนใครในช่วงวันที่ 22 เมษาเป็นต้นไปนั่นเองครับสำหรับคนโสดนะครับว่ากันไปแล้วสำหรับคนมีความรักคนมีคู่ครับ คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ แฟนของท่านในช่วงนี้จะมีปัญหาเดียวคือมีปัญหาเรื่องหึงหวงนะครับ พูดไม่คิด มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจา คือท่านก็พูดแรง เขาก็พูดแรง ท่านขี้หึงอีกฝ่ายขี้หึงพูดไม่คิด แต่ไม่ได้มีมุมถึงขนาดเลิกกันนะ เอาแค่ว่าจะมีปัญหาทะเลาะกันผิดใจกันด้านคำพูดคำสัญญาหรือบางทีนะครับ นัดกันไว้ว่าจะไปเที่ยววันนี้ เกิดลืมเวลาไปรับไม่ทัน นัดไม่เป็นนัดอะไรลักษณะนั้นก็จะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนแฟนของท่านในช่วงนี้นะครับ ถ้าตกงานอยู่แนะนำให้ย้ายงานก่อนวันที่ 19 เมษาครับ หลังจาก 19 เมษาไปให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นิดนึงครับ แล้วก็ดูตามนี้นะครับ ท่านกับแฟนท่านมีเกณฑ์ติดโควิดนะครับ คือแฟนท่านเป็นโควิดแล้วก็เอามาติดท่านอยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภยังไงฝากติดตามทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็ Line Today ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ